น้อง
วันนี้พี่
น้ำพูดไปหมดแล้วฉันไม่มีแรงทำงานให้เธอแล้วนะเอ
ไม่ พี่อ้ำวันนี้พี่อ้ำปล้นยังอ่ะปล้นยังอ่ะ
พูดไป5,000
คือเมื่อกี้อ่ะนางจะเมาพี่เอใช่ป่ะแล้วพี่เอเอามือปิดปากแต่ปรากฏว่ามันเลยไปถึงจมูกนางก็เลยทั้งหายใจไม่ออกเกือบตายอ่ะหน้ามืดไปหมดเลยอ่ะแล้วนางก็รับปากกับพี่เอว่าฉันไม่แกล้งเธอเอาที่บ้านเธอมานั่งคุยกับฉันสิฉันไม่แกล้งแต่ปรากฏมาถึงที่บ้านรู้ไหมเขาว่าพี่เอเป็นตุ๊ดว่ะ
กระเป๋า
คุณอ้ำอ่ะที่บ้านเขารู้ว่าพี่เอเป็นผู้หญิงนะคะ
ขำคุณแม่อ่ะ
เนี่ยเห็นไหมทำให้ฉันต้อง
คุณแม่ค่ะ
เนี่ยทำให้ฉันต้องไล่เขาไปที่อื่นเดี๋ยวนี้ ว่าเคยไหมครับเพื่อนเพื่อนที่โดนแบบว่าเราพาเพื่อนไปเจอพ่อแม่แล้วเพื่อนแกล้งเราอ่ะแล้วเราทำยังไงไม่ได้อ่ะเราก็แบบวิญญาณ เข้าสิคะ อะไรนะอ๋อพี่ก็ปล้นไปหมดอะไรนะ เงินพี่เอแล้วมึงให้ไปทำไม
หยุดฆาตกรโทรอ้ำ
น้องอ้ำพี่ขอน้องอ้ำมันปล้นอีกแล้วอ่ะอุตส่าห์แอบเอาไปซ่อนไว้มันปล้นอีกแล้ว น้องอ้ำอ่ะมันเป็นหมื่นเลยนะน้องอ้ำเนี่ย ไอ้พี่เองก็มาช่วยน้องอ้ำนะพี่เอไม่ได้มาตามเพื่อนตัวเองนะ น้องอ้ำ
เนี่ย
น้องอ้ำทั้งปล้นทั้งแกล้งอ่ะ
กลัว ทำไมพี่เอกใจร้ายกับอ้ำด้วยอ่ะ เมื่อกี้เกือบตายรู้ป่ะถ้าแจ้งความได้ไหมอ่ะ
น้องอ้ำค่ะน้องอ้ำบอกเองว่าเรียกญาติมาน้องอ้ำจะไม่กัดพี่เอมาปุ๊บอ่ะน้องอ้ำก็ใส่เลยพี่เอก็เลยต้อง
อ้ำก็แค่อยากรู้พี่สาวพี่ไม่ได้น้อง
น้องอ้ำอย่าชวนคุยเรื่องอื่นค่ะน้องอ้ำเอาตังค์มาเลยค่ะน้องอ้ำเอาไปเยอะมากเลยอ่ะยี
ฉันไม่ได้เอาเลยฉันไม่ได้หยิบนี่เงินของฉัน
ใครเป็นคนเอาตังค์พี่เอไหมพี่อ้ำคนนั้นก็ชดใช้เองเลย
อุ้ยทำไมเธอใจร้ายอย่างนี้ฉันก็ไม่ยอมนะ
ฉันก็หักเลย ฉันไม่ได้ใจร้ายฉันเป็นคนใจดี
เอามาอีกเอาอีกแล้วเอาแบบไหนๆจะโดนแล้วเอามาเถอะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วน้องอ้ำ น้องอ้ำเอาไปเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เอาไป12,000
12,000 12,000แล้วโดนปล้นตอนแรก5,000
โอเคฉันฉัดคืนเธอ12,000ก็ได้
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคโอเค
ไม่เอาไม่เป็นไรฉันคืนเธอ
โอ้ไม่เอาก็ได้โอเคโอเค
ฉันสงสารเธอ
โอ้ไม่เป็นไรก็ได้ไม่เป็นไรก็ได้
ช่วงนี้พี่เอรวยพี่เอขายเค้ก
ฉันสงสารเธอเอาฉันคืนเธอเท่านี้แล้วกันเนาะ
จริงเหรอจะดีเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก
คืนมาเท่าไหร่นะ1 2 3 4
เท่าไหร่อ่ะ
5,000
บ้าค่ะ6,000อ่ะฉันคืนเธออีก4,000 นะ
6,000 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคนะให้เธอ
ไม่เป็นไรหรอกเพราะฉันได้มาเยอะ
ไม่ได้ไปเป็น30,000เลย
ใช่ก็เป็นคนนี้ฉันได้มา10,000
โอ้น้องอ้ำอ่ะ
เดี๋ยวฉันนับใหม่ ฉันนับใหม่ฉันได้อะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
12แล้วตอนได้5,000พี่ให้ป้ายุ้ยไปด้วย1,000นี้
ฉันจำไม่ได้อ่ะ
เป็นเท่าไหร่ไอ้นี้เท่าไหร่นะ
17,000
20,000 หมื่น
ไม่12,000บวก5,000เป็น17,000
มากกว่า5,000น้องอ้ำอ่ะ
อ่ะฉันให้เธอเพราะเธอเป็นเด็กดีใช่ไหม
เด็กดีค่ะน้องอ้ำ
เป็นเด็กดีต้องทำยังไง
เด็กดีต้องเคยเวที10 อย่างด้วยกัน
ข้อหนึ่งคืออะไร
1 นับรักษาศาสนา2รักษาธรรมเนียมมัน3ไม่คอไม่โกหกพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ถ้ามึงพูดผิดก็เอาไป
อ๋อ สี่วาจาสุภาพอ่อนหวานห้าซื่อสัตย์กตัญญูหกเป็นผู้รู้บุญคุณเจ็ดอะไรนะคะ เจ็ดอะไร
นัน search ดินัน search
เจ็ดอะไรไม่รู้แปด นั่นแหละแปดรักอ้ำ10รักน้องอ้ำที่สุดนะคะน้องอ้ำ
โอเคแล้วอันอีก 1,000
พูดไปเยอะน้องอ้ำขาให้เงินพี่เอพี่เอยังไม่ดีใจเท่ากับน้องอ้ำไม่ต้องพูดอะไรกับญาติพี่เออย่างเงี้ย
ญาติพี่เอเขาบอกเขารู้ว่าพี่เอเป็น
น้องอ้ำ
อ้ำบอกว่าจริงๆแล้วอะพี่เอฟังนะว่าคุณพ่อคุณแม่พี่ต้องภูมิใจในสิ่งที่พี่เป็น
น้องอ้ำ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่เป็นได้หลายอย่างคุณพ่อคุณแม่เหมือนมีลูกสองคน
ค่ะ ค่ะ
ทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ค่ะน้อง
เหมือนมีไข่และมี พ่อแม่ดีใจพี่เอลองถามพ่อแม่อย่างว่าภูมิใจกับพี่เอไหมเขาต้องภูมิใจที่พี่เอเป็นอย่างทุกวันนี้ได้บ้าๆบอๆอย่างเงี้ยเขาต้องดีใจต้องคุยเลยนี่คุยทั้งอำเภอเลย
ไม่เคย เราก็แบบเราเหมือนกับพ่อแม่แบบว่าเคยด่าเราอะว่าไม่อยากให้เราเป็นแบบนี้น้องอ้ำนึกออกปะ
ตอนนี้พ่อแม่ต้องชอบที่เราเป็นอย่างนี้
มันก็เลยเป็นสิ่งที่เราเขาถึงอาจจะรู้แต่เราก็ไม่อยากบอกด้วยปากตัวเองอย่างเนี้ยครับ
เอ พ่อแม่พี่เอเป็นคนฉลาดเขาเห็นตามสื่อตามอะไรพี่เอแต่งตัวฟู่ฟ้าขนาดเขาก็รู้แล้ว
พี่เอบอกว่านั่นคือการแสดงน้องอ้ำอย่างเนี้ย
อยู่ที่พี่เอแมน
ไหนทำแมนนี้เวลากลับบ้าน
โอ้พอวัดดี
พอว่าดีแม่ว่าดี
พอกินข้าวยังอะ
เอาแม่ตัวนี้หนิ
ลู กเหนื่อยนี่
พี่เวลากลับบ้าน
เหนื่อยไหมอะ
ลูกอะเอาพอเดี๋ยวลูกไปกรีดยางนะพอนะเดี๋ยวอยู่เฉยๆเดี๋ยว
ไปกรีดยางอะ
ไปกรีดยางเองไปดำนาเอง
ลูกพ่อนี่เก่งจริงๆเลย
อ๋อเดี๋ยวลูกเอาพลาไปทางป้านะพอนะ
อะไรนะอะไรนะ คืออะไรอ่ะ
ก็คือเอาพลาค่ะไปถางป่าอย่างนี้
อ๋อพลาไปถังปลา
ใช่ค่ะพลาจะออกเราต้องยุ่งกับอุปกรณ์ที่ผู้ชายเขาทำกัน
แล้วพี่เอทำได้ไหม
ทำได้ก็ทำมาเกือบครึ่งชีวิตเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ
โอ้ยตอนนี้สบายแล้วเนาะ
พี่ทำเก่ง
ใช่ก็เมื่อก่อนก็ถางปลายางสวนยางเองถากหญ้าเอง
คือจริงๆไม่ใช่เมื่อก่อนยากจนนะไม่ใช่นะบ้านคุณเอก็มีสวนนะคะสวนสาธารณะนี่
ไม่ใช่ สวนเป็นหลายร้อยไร่อย่างเงี้ย
ใกล้ๆบ้านคุณมีเต็มไปหมดเลยนะคะ
พี่อ้ำคะ
ไม่ใช่สวนสาธารณะสวน
สมัยพี่เอเรียนรังสิตแมนมากไหม
เดี๋ยวพี่เอเรียนรังสิตเหรอคะ
อ๋อตอนแรกพี่อ้ำนึกว่าไปจีบพี่อ้ำ
น้องฮะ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 ขอเบอร์ได้ไหมคะ
น้องฮะน้องฮะ ขอเบอร์ได้ไหมใส่เสื้อช็อป
น่ากลัวมากตกใจบ้างวิ่งหนีแทบไม่ทันอ่ะคือเขาประชิดและจู่โจมแล้วเป็นอย่างเงี้ยน้องฮะน้องฮะ
เพราะ ตอนนั้นพี่อ้ำกำลังนั่งรอคุณแม่ขับรถมารับอยู่ที่หลังตึก3มหาลัยรังสิต
ใช่ใช่ เออศึกษา
แล้วพี่เอก็เดินเข้าไปพี่อ้ำนั่งอยู่ตรงโต๊ะยาวเลยอย่างเงี้ย น้องฮะน้องฮะน้องชื่ออะไรฮะ พี่ขอเบอร์หน่อยได้ไหมฮะกลับบ้านทางเดียวกันนี้ครับแล้วแม่ก็สืบว่าผู้ชายคนที่กลับบ้านทางเดียวกับพี่อ้ำเป็นใคร
เออขอติดรถตลอดขอติดรถตลอด
เออ เขาติดรถเพราะว่าพี่อ้ำแบบผ่านรามอินทราแล้วพี่เอบ้านอยู่ลาดพร้าวก็ลงรถพี่อ้ำแล้วก็นั่งต่อไปถึงลาดพร้าวต่อแท็กซี่
พี่เอจะเหนื่อยแล้วพี่ไปคุยกับเพื่อนเราอะ
โอเคได้เลยน้องอ้ำอย่างนั้น bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
น้องอ้ำช่วยพูดคำว่าเอพาแหลหน่อยได้ไหมคะ
เอพา
เอ
แหละ เฮ้ยเอ๊ะชอบเพลงเองจริงอ่ะ
จะพาไปแล้วพ ไปแล้วไปแล้วทุกๆวันจะพาเธอแล้วพาเธอแล้ว
เอ อ ชอบฟัง
ไปนะไปกับฉันไม่มีข้อแม้ไม่งอแงพี่เอจะพาน้องอ้ำไปแล้วทุกๆวัน
ได้ทุกที
แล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 โอเคไป
ไปแล้ว